สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง parisara vlog ค่ะ วันนี้มัดรวมซีรีส์สามเรื่องนะคะ เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่เหมาะมากสำหรับสายสุขนิยมค่ะ มาค่ะ งั้นเราก็มาที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ เรื่องแรกเนี่ยชื่อเรื่องว่าป่วนรักอลวนวิวาห์อลเวง เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้ปนมากับดราม่าการเมืองและการเติบโตของตัวละครหลักนะคะ มาเริ่มจากเรื่องย่อกันเลยนะคะ เรื่องราวเนี่ยค่ะก็เน้นไปที่นางเอกค่ะ นางเอกเนี่ยชื่อว่าเซินเหมียว เป็นบุตรีของคหบดีผู้มั่งคั่งแห่งเมืองหยางโจวแม้เธอจะเพียบพร้อมไปด้วยหน้าตาอันสะสวยสถานะที่ร่ำรวยเวอร์ แล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆนานานะคะ แต่เธอเนี่ยกลับประสบกับความล้มเหลวในชีวิตสมรสถึงสองครั้ง การแต่งงานครั้งแรกของเซินเหมียวเนี่ยค่ะ แต่งงานกับพระเอกในเรื่องเลยนะคะ พระเอกในเรื่องเนี่ยชื่อว่าเผยเหยียนจินค่ะ พระเอกหรือว่าสามีของนางคนแรกนะคะ ก็คือเป็นสามีที่มาในแนวแบบอบอุ่นใจดีอ่อนโยน ทั้งสองคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตร่วมกันนะเนาะอย่างปรองดองค่ะ ถึงแม้ว่าตัวนางเอกเองเนี่ยจะแต่งงานกับพระเอกด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างเนาะ และพระเอกเองเนี่ยก็มีปมเบื้องหลังนั่นแหละที่จำจะต้องมาแต่งงานกับนางเอกเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาทั้งสองคนจะแต่งงานด้วยความที่แบบว่าเอ้ยมันมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังทั้งหมดอะนะ แต่เขาทั้งสองคนก็อยู่กันด้วยดีค่ะ รักใคร่ปองดองกันดี แต่จู่ๆค่ะ ก็มีอำนาจมืดบางอย่างนะคะ มาบีบบังคับให้เขาทั้งสองคนจะต้องแยกจากกันค่ะ อำนาจมืดนั้นนะคะ ก็มาจากทางราชสำนักค่ะต่อมากันด้วยการแต่งงานครั้งที่สองของนางเอกครั้งนี้นะคะ ก็เพิ่งจะแต่งงานกันไปได้แค่สองเดือนเท่านั้นค่ะ นางเอกเนี่ยก็ตั้งครรภ์เลย การตั้งครรภ์ของนางเอกเนี่ยมันก็เป็นที่น่าสงสัย เคลือบแคลงใจใช่ป่ะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆท้องแล้วทำไมท้องเร็วจังเลย มันก็เลยนำไปสู่การหย่าร้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยที่นางเอกเซินเหมียวค่ะ หย่าร้างมาถึงสองครั้งใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะแต่งงานกับนางเอกอีกแล้วค่ะ ทางครอบครัวของนางเอกเนี่ยค่ะ ก็จัดแจงนะ คุมถุงชนพยายามอยากจะให้นางเอกมีสามีให้ได้ ในระหว่างที่นางเอกกำลังหาสามีคนที่สาม อดีตสามีทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาพัวพันในชีวิตของเธออีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้ที่ วี ที วี นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ตอนค่ะ มีเฉพาะซับไทยเท่านั้นนะคะ รับรองว่าจบดีดูไปก็เฮฮาไปแอบมีน้ำตาซึมบ้างในบางตอนแต่คือจบดีแน่นอนค่ะ ต่อมาด้วยเรื่องที่สองค่ะ ชื่อเรื่องชื่อว่าองค์หญิงตัวร้ายกับนายองครักษ์ เรื่องนี้คือสนุกมากค่ะ เป็นแนวจีนย้อนยุค มีความ romantic comedy ผจญภัยสายบูต่อสู้ราชสำนักการเมือง คือเรื่องเนี้ยครบทุกรสจริงๆค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมเพลงเอ่ยภาพเอ่ยคือดีไปหมดค่ะ แต่ที่ดีที่สุดนั้นก็คือความหวานฉ่ำเคมีเคใจระหว่างพระเอกกับนางเอกค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ตามจากชื่อเรื่องเนาะ ก็คือนางเอกเนี่ยค่ะ เป็นท่านหญิงฉางเล่อนางเนี่ยเป็นบุตรีของท่านอ๋องท่านหนึ่งค่ะ มีนิสัยดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง มีความ over confident คือความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ไม่ค่อยทำตามกฎธรรมเนียมประเพณีต่างๆ นานานะคะ ท่านหญิงฉางเล่อเนี่ยยังจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเรียกได้ว่าติดลบเลยค่ะ กับมารดาเลี้ยงของตัวเองเนาะตัดภาพมาที่พระเอกค่ะ พระเอกเนี่ยเป็นแนวสายบูเป็นองครักษ์สายซึน พูดน้อยต่อยหนักค่ะ คือหน้าพระเอกเนี่ยคือจะนิ่งมาเลยนะคะ แต่อย่าให้ได้ตกหลุมรักนางเอกค่ะ หรืออย่าให้ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรนะคะ พระเอกเรานี้คือแบบสายโหดจัดเต็มตลอด ก็มาที่เรื่องโดยย่อพอประมาณนะคะ ชวนให้ทุกคนไปดูกันค่ะ เรื่องเนี่ยก็เปิดมาค่ะ ตรงที่ท่านหญิงฉางเล่อนางเอกนะคะกำลังทะเลาะกันกับมารดาเลี้ยงอยู่เลยค่ะ วันนั้นที่ทะเลาะกันเนี่ยก็เป็นวันเกิดของเธอตอนอายุครบ ยี่สิบ ปีนะคะ นางเอกก็ตัดสินใจอ่ะเอาละวะครบ ยี่สิบ ปีแล้วไปเที่ยวหอนายโลมค่ะ หอนายโลมก็คลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับหอนางโลมนั่นแหละใช่ไหม แต่ว่าในหอเนี่ยก็คือมีบุรุษนะคะ มาคอยสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าหญิงใช่ไหม นางเอกก็ไปที่หอนายโลมค่ะ ตอนนั้นก็กำลังดื่มสุราอยู่เลย ปรากฏว่าภาพเนี่ยตัดไปที่พระเอกค่ะว่าพระเอกเนี่ยก็กำลังปฏิบัติภารกิจอย่างเข้มข้นอยู่นะคะ คือกำลังตามล่าโจรตามล่าผู้ร้ายอะไรก็ว่าไปเนาะ ผู้ร้ายเนี่ยก็ได้หลบนะซ่อนเลนกายเข้ามาในหอนายโลมที่นางเอกกำลังกระดกสุราอยู่เนี่ยล่ะค่ะ พระเอกเนี่ยก็ตามผู้ร้ายเข้ามาจนกระทั่งถึงในห้องของนางเอก คือตอนนั้นเองก็ทำให้พระเอกกับนางเอกได้ปะกันแรกพบที่นางเอกเนี่ยได้เห็นพระเอกใช่ไหมคะ นางเอกท่านหญิงฉางเล่อเนี่ยก็คือแบบรู้สึกสนใจในตัวพระเอกขึ้นมาเลยนะ ต่อจากนั้นมาค่ะ นางเอกท่านหญิงเนี่ยก็ได้ตามตื้อแล้วก็สร้างโอกาสทุกสิ่งอย่างนะขึ้นมาเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับองครักษ์หนุ่มอย่างพระเอกค่ะ นี่ก็เป็นจุดเรื่องราวเริ่มต้นนะของความวุ่นวายทั้งหมดค่ะ เขาทั้งสองคนเนี่ยยังจะต้องร่วมกันฝ่าฟัน รวมถึงเรียนรู้แบบว่าความเข้มข้นในราชสำนักการเมืองอะไรแบบนี้อีกอะเนาะ คือยังไงก็ชวนให้ทุกคนไปติดตามนะคะ เคมีเคใจของพระนางคู่นี้คือดีมากของจริงค่ะ หวานแหววทะลุออกมานอกจอเลย จบดีแบบสายสุขนิยมคือปลื้มปริ่มค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตอน สามารถรับชมได้ที่ ไอชีอี ค่ะ ต่อมาด้วยเรื่องที่สามค่ะ ชื่อเรื่องชื่อว่าซ่อนรักชายาลับ เรื่องเนี้ยก็เป็นแนวจีนโบราณตามเคยค่ะ มีความดราม่าโรแมนติกคอมเมดี้แล้วก็แอคชั่นสืบสวนเข้ามาด้วยนะคะและแน่นอนที่สุดค่ะว่าจะต้องจบดีค่ะ เคมีเคใจของพระนางคู่นี้ก็คือน่ารักพระเอกก็คือคลั่งรักมากค่ะ มาเราก็มาเริ่มเรื่องกันเลยค่ะ พระเอกเนี่ยชื่อว่าชุยสิงโจวดำรงตำแหน่งเป็นถึงไหวหยางอ่องค่ะ ที่ควบมากับตำแหน่งท่านแม่ทัพผู้ปกป้องดูแลให้เมืองเจินโจวเนี่ยสงบสุขนะคะ ตอนนั้นเองคือพระเอกเนี่ยมีหน้าที่จะต้องไปกวาดล้างโจรภูเขาค่ะ และก็มีโจรภูเขาสังกัดหนึ่งค่ะ ที่พระเอกเนี่ยพยายามจะไล่ล่าตามจับตัวมาเท่าไหร่นะคะ พระเอกก็จับมาไม่ได้สักทีหนึ่งค่ะ พระเอกเราก็คือพยายามวางแผนเพื่อที่จะจับกลุ่มหัวหน้าโจรนี้ให้ได้เนาะ ในตอนที่พระเอกเนี่ยกำลังไล่ล่าอยู่ค่ะ ก็ดันไปเจอนางเอกค่ะ ที่กำลังนอนสลบสลายอยู่นะ แล้วก็แบบปางตายแล้วอะเออพระเอกคือไปเห็นอย่างนั้นใช่ไหม ก็เลยคิดไปค่ะว่านางเอกอ่ะจะต้องเป็นภรรยาของหัวหน้าโจรที่ตัวเองกำลังจับอยู่แน่เลยอะถึงกระนั้นแล้วเราก็เอานางเอกเนี่ยนะกลับไปที่จวนเพื่อจะไปรักษาใช่ป่ะ แล้วก็ล่อให้สามีของนางเอกที่เป็นโจรภูเขาเนี่ยติดต่อกับนางเอกใช่ไหม และตอนนั้นเองเมื่อหัวหน้าโจรเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมา พระเอกเนี่ยก็จะได้จับกลุ่มตัวได้ถูกคนถูกต้องใช่ป่ะล่ะเออ แต่ทีนี้เรื่องราวมันกลับพลิกล็อกค่ะ คือนางเอกเนี่ยตื่นขึ้นมานะพร้อมกับไม่มีความทรงจำอะไรเลยเหลืออยู่แล้ว พระเอกเนี่ยจะหลอกถามอะไรยังไงเกี่ยวกับหัวหน้าโจรน่ะ นางเอกก็คือมึนงงนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยจำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ แต่นางเอกนี่คือฉลาดมาก และที่จริงแล้วนางเก่งวรยุทธ์ด้วยนะคะ ตอนนั้นตอนที่นางเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะ พระเอกก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะแนะนำตัวเองว่ายังไงใช่ไหม มันก็มีเรื่องราวจับพลัดจับผลูค่ะ ที่ทำให้นางเอกเนี่ยเขาคิดไปเนอะว่าพระเอกก็คือสามีของตัวเอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ คือนางเอกเขาพยายามทำดีกับพระเอกมาโดยตลอดเลยค่ะ คืออยากจะเป็นภรรยาที่ดีอะเนาะ ต่อให้จำความรู้สึกหรือไม่มีความทรงจำอะไรเลยว่ารักในตัวผู้ชายคนนี้ แต่ในเมื่อเขาได้ชื่อว่าเป็นสามีอะค่ะ นางเอกก็อยากจะเป็นภรรยาที่ดี แต่สามีอย่างพระเอกค่ะ ที่เป็นสามีตัวปลอมนะคะ คือหลอกๆนางเอกไปเฉยๆใช่ปะ ก็เกือบที่จะถูกนางเอกจับได้หลายครั้งเลยค่ะว่าอืมดูเหมือนกับว่าระหว่างพระเอกกับนางเอกอะดูไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกันขนาดนั้น แต่ไปไปมาๆค่ะ ก็มีเรื่องราวมีสถานการณ์นะที่ทำให้สองคนเนี้ย บ่มเพาะต้นแห่งความรักร่วมกัน แต่ด้วยความที่พระเอกเขามีภารกิจใช่ไหมคะ จะต้องจับหัวหน้าโจรมาให้ได้ใช่ไหม พระเอกก็อุตส่าห์เอาตัวของนางเอกมาและเพื่อจะมาล่อหัวหน้าโจร แต่หัวหน้าโจรเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะคะ ยังไงก็จะไปชวนให้เพื่อนๆติดตามกันค่ะว่าจริงๆแล้วนางเอกคือใครทำไมเก่งวรยุทธ์แล้วก็ฉลาดหลักแหลมขนาดนี้เนาะ รวมไปถึงเมื่อไหร่นางเอกจะจับโปะได้นะว่าสามีคนนี้คือสามีทิพย์จ้า เอาเป็นว่าในตอนจบทุกอย่างลงเอยด้วยดีค่ะ สายสุขนิยมมีเฮแน่นอนค่ะ ยังไงก็ชวนไปติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ซ่อนรักชายาลับมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนด้วยกันค่ะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง วี ที วี ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังจนมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆในการดูซีรีส์นะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ